Hello สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ประตูน้ำที่ร้านสีชมพู ตอนนี้อยู่กับพี่น้ำเดอะแกงค์ลูกหมูของเราฝากทุกคนเบาๆ ต้มหู แล้วก็สองพี่น้อง
ของพี่น้ำอ่ะ สุดอ่ะสุดพลังอ่ะ
วันนี้พากวางมาซื้อของเข้าร้านนวดที่ภูเก็ตนิดหนึ่งแล้วก็แวะกินข้าวมันไก่ ตอนนี้ก็เต็มโต๊ะแล้วล่ะ โซดาเคยถ่ายร้านนี้ไปให้ดูแล้วสมัยเมื่อ ชาติหนึ่งแล้ว แล้วก็วันนี้มากินอีก แต่วันนี้โซดาขอเปลี่ยนเมนูเป็นข้าว อะไรไม่รู้ หมูอบ หมูอบ แต่ว่าไม่เป็นไรเรามีไก่ไงเราสามารถแจมได้ใช้เดียวกัน
มันไม่มีอันนี้ให้เราตัก
สองพี่น้องเป็นไง
มีห่อก็ได้
สองพี่น้องเป็นไง
อร่อยแซ่บ
อร่อย เขาชอบกินข้าวมันไก่กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ชอบกินข้าวมันไก่ข้าวมันไก่กินต้องกินหนังด้วย
แต่
อันนี้เซียนข้าวมันไก่
ใช่เชียงข้าวมันไก่นางชอบ
โอเคพอได้อ่ะ
พอได้ใช่ คือมันเป็นร้านดังอ่ะ คือ ต้องลองมาชิมเองกรุบกริบ
อืม
อันนี้คือข้าวหมูอบ
ไก่เขาอร่อย ไก่อร่อย ใครเอาเลือดไปบอกมาเดี๋ยวนี้
นี่ตัวหมูอบอะกวางเหมือนนี่เลย เหมือน
เนื้ออบเหรอ
อารมณ์เหมือนเนื้ออบ
มันเย็น
พี่น้ำอร่อยมีเจ๊ ต้มหูเบาไปนะฉันงงมากเลยแก
เบเบอรี่ไง ถึงเกิดมากพี่ ขอขิงขอขิง
นี่ต้องใส่อย่างนี้เยอะๆถึงจะเด็ดกวางมาลองชิมข้าวกูดิ
ต้องกินแล้วค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยใส่ซีอิ๊วหน่อยๆอร่อย
เนาะ โอไหมได้อยู่
จะเบิ้ลด้วย
คือเจ๊จะเบิ้ลด้วยตบมือหน่อยกวาง
ตบมือ
ตบมือดูวะ
ยังไง
ตบมือ พอถ้านางเป็นคนกินน้อยมากแต่ถ้านางถูกใจอะไรนางจะเบิ้ลข้าวสี่ ก๋วยเตี๋ยวสาม
นี่
นี่มาแล้วอย่างเงี้ยคือเด็ด แล้วก็มาใส่เยอะๆ ขอไก่
ไอ้ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆอ่ะ
เอาไก่มา ก็เอาไก่มากินกับข้าวเพราะมันคือข้าวมันเหมือนกัน
เขาเอาแต่พริกไม่เอาขิง
แล้วก็
ใส่มันรู้สึกนิดนึง
โอ้โหแม่เจ้า203 246พี่กวางสวยเจียวนี่ ดีใจด้วยความบอกว่าช่วงนี้มีแต่คนบอกกวางอ้วนขึ้นกวางท้องกวางงง
อร่อย
กวางบอกกูยังไม่ท้องก็บอกกูท้อง
อืม
กูท้องจริง ท้องมาร
ท้องไม่มีลูกท้องไม่มีลูก
คือแบบ ท้องมาร ท้องใหญ่มากอะคือแบบ
เราขายน้ำซุปนะเขาลืมแล้ว
อ้วนมากด้วยเพราะว่าสั่งต้มฟักไปไม่ได้เลยค่ะเอ้ยไม่ใช่สั่งมะระ
อ๋อสั่งมาละ
หรือไม่มีฟัก มะระ ชื่อร้านโกอ่าง นี่ใช่ไหมกูใส่เยอะมากมึงดูดิฟังดูดิกูกวาดหมดปะล่ะ
โอ้โหแรง
ให้กูมั่งดิเติมให้กูมั่งเติมพริก โซดากินเผ็ดมากเดี๋ยวนี้ ไม่อยากได้นั้นด้วย ชอบดูมือหลอกเลยอ่ะ
อะไรแล้วคนที่เขาไม่ไก่อะเจนะ ช่วยหนู เอาละค่ะดาระวัง
นี่มาแล้ว
ชอบไก่ร้านเนี้ย
ต้มมะระยกไปทางนั้น เราจะเป็นแนวคนจีนๆจะชอบอะไรแบบโบราณ
แต่อร่อยกว่า
วางเธอไปทางนั้นได้เลยนะ
อย่าอึ้งอย่าอึ้ง อื่นละ
พี่น้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้พอแบบพอผอมแล้วกินน้อยแล้วก็แบบกระเพาะเล็กอะไรเงี้ยทำให้กินน้อยลง พี่น้ำบอกว่า มีแต่คนเข้ามาถามพี่น้ำ ว่าลดความอ้วนยังไงคือบอกไปมา7 ล้านกว่ารอบแล้ว
ซื้อเครื่องออกกำลังกายเพิ่มอีก
พี่น้ำบอกว่าซื้อเครื่องออกกำลังกายเพิ่มเถอะแล้วก็อย่าไปกินน้ำอัดลมแล้วก็กินข้าวเหลือประมาณ3 คำ แล้วก็อิ่ม แล้วก็มีผู้ชายเยอะๆแกมันจะได้แบบมีแรงฮึดอะไรอย่างเงี้ยป่ะไว้เดี๋ยวขอส่องหน้าหน่อยกรุบกริบยิ้มกรุบกริบ ฉันเกลียดมากเลยแก
อ่อนยิ้มอ่อน
ยิ้มอ่อนน่ะเบาๆ
แม่คุณแม่
แม่คุณแม่ค่ะ
มะระอร่อยว่ะ มะระสะพรึง
สะพรึงสะพรึงขอกินด้วย
ร้อนด้วย ใส่พริกในน้ำจิ้มเข้าไปหน่อย เพิ่มรสชาติ
ขอมาละบ้าง ขอมาละหรือโขกพวยแต่ต้องเป่าเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลอีกกู
เบบีไม่ค่อยร้อนลูก
อ๋อไม่ค่อยร้อนเหรอ
เราต้องระวังมันอ่ะ มะระกินกับพริกอร่อยกว่า อร่อยอ่ะ
เดี๋ยววันนี้โอ้ยเจเบียร์เบิร์เราว่าแก
นะ
ปีน
เบิ้ลแล้วนะเบิ้ลแล้วนะ เอาไก่จานเนาะ เอาไก่
เดี๋ยว
เอามาละอีก
ไม่แน่จะไปเดินนู่นนี่นั่นเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเด็ดๆจะถ่ายให้ดู พี่น้ำทำไมผอมอยากรู้บอกไป ล้านรอบพันรอบ นางลดความอ้วนออกกำลังกายกินน้อยไม่กินน้ำอัดลม โอเคนะ ดูแต่งตัวสิน่ะอะไรนี่ เซ็กซี่อะแกฉันมีการส่องแบบโรคจิตอะ ซูมขาซูมแบบ ตายถ้าเป็นแบบ เป็นผู้ชายเขาว่าโรคจิตแต่มีซูมคงซูมขามีรูปด้วยนี่
โหเหลือจะอกเลยอ่ะไม่ไหว เอาจานเล็กก็ได้มั้งโลกอ่ะเพราะว่าจ๋าไม่ไหว
จานเล็ก กินข้าวต่อดีกว่าฉันก็มัวแต่ไปถ่ายคนอื่น
ชอบเลย อันนั้นน่าสาบเลยอ่ะอกอ่ะ
นี่ไงเอาเต้าหู้มา ตะกี้เราซื้อตรงข้ามร้านเนี่ยตรงเนี้ย เต้าหู้ทอด ชอบมาก
มาละโดน
พนักงานคือแบบ อินนิจิตอะ มองฉันแล้วก็แบบอินนี่คุยคนเดียว อร่อย เต้าหู้ทอด กินน้ำซุปดีกว่า
มาแล้วขอข้าวอีกหนึ่งนะคะ
มาแล้ว น่ามีตับเนาะเขาไม่มีเหรอวะ ชอบตับอะ
เฮ้ยเขาจะเอาตับมาให้เพิ่ม
อุ้ยตับมีอุ้ยขอบคุณค่ะ ไม่มีเขาได้ยินด้วยแก เสียงดังก็อยากให้ได้ยินแล้วไปเอามา ไม่สนใจอะไรเลยเรื่องขาว
อร่อยอร่อยเบิ้ลสองเบิ้ลสองเบา
เบิ้ลข้าวสอง นี่ก็สวยทั้งวันไม่ว่าอะไรทั้งหนาเครียดจังเลยเนี่ย ห
ๆเออหมันว่ะ
มั่นไส้ว่ะ
อ้าวอย่าอึ้นอย่าอึ้น
อย่าอื่นเห็นไหมกินข้าวไม่ลงแล้วน่ะอิ่มอิ่ม
อึนอึน โชว์กัน
มีคนบอกว่าหาพิสดาวิธีลดความอ้วนคือต้องมีผู้ชายเยอะๆก็จริงอะแบบพอนางสวยแล้วนางก็ผู้ชายติดเยอะแล้วนางก็เลือกไม่ถูก
เยอะแปดเยอะแปด
เออฉันเครียดมากเลยแกตับมาแล้วจะขอเลยตับหนึ่งชิ้นถ้วน
นี่ตับตับตับ ชิ้นใหญ่ๆ
มา
เฮ้ยแต่อกเขาก็เหมือนมีพื้นที่ติดนะคืออะไรอ่ะเออ ปกติมันน่าจะไม่มีเนาะ
อะไรอ่ะ
พี่โบข้าวสั่งยัง
มีอะไรอบมีอะไรนะ
เนี่ยดูดิ
หนังไง
ปกติมันจะต้องเป็นแนวอ๋อเหรอมีเหรอ
กินพริกเก่งมาก เรางานหลวงมาหลายวันวันนี้งานลาดของตัวเองกันบ้างเนาะช้อปปิ้งกันบ้างเนาะพวกเรา เหนื่อย อะไรกินน้อยเนาะ
ขอน้ำจิ้มเพิ่ม
สั่งแท็กซี่ให้กวางโหลนึง
โหลนึงนี่
แอบไว้แอบไว้ พี่น้ำส่งไอ้นี่แล้วแกส่งน้ำลายไปให้แล้วให้เป็นผู้ส่งทอดพี่น้ำไม่กินแล้ว
ก็จะเป็น
เออ
ทอด
ส่งต่อกวางไปกวางก็เลยแบบว่าท้องกวางงงมากกูยังไม่ท้องเลย ทุกคนบอกกวางท้อง
พี่เดียพี่เดีย
วันหลังอย่าเม้นนะจ๊ะว่ากวางท้องเดี๋ยวกวางเครียด พอกวางเครียดแล้วกวางก็ไม่กินข้าวแล้วพอประมาณตี 2กวางก็แท็กมาว่าเฮ้ยแกะมาม่ากินกันเถอะตอนคืนไม่ไหวไงอดตั้งแต่เช้า
ต่ำ
เออพอตี 4 ตี 5กวางแท็กมาละเฮ้ยลงไปกินมาม่าเถอะว่ะโอเคโอเคโอเคได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อุ้ยมาแล้ว
พี่เดี๋ยวขอพริกกับขิงเพิ่ม
มือนี้เดี๋ยวเขา นี่เลยนะจัดเองนะ
หน้าเฟซอะไรนะที่เจ๊กวางค้นหาทั้งวันอ่ะ
อืม
กินข้าวกันเถอะอะไรนะทำกับข้าวเหรอ
ค้นหาทำกับข้าว มีแต่แบบเวลาเรา search ไง search ดูอะไรมีแต่กับข้าว
เจ๊โบ๊ทหน้าเฟซเมียค้นหาอะไรบ้างนะ
ค้นหาแต่ว่าทำกับข้าว
Easy Cooking
แล้วก็แม่หนูนา ค้นหา ค้นหา ค้นหาทั้งวัน ส่วนพี่น้ำไม่ใช่ ส่วนเบเกอรี่พระเครื่องไทยส่วนพี่น้ำก็แบบทำวิธีกำจัดผู้ชายให้ออกไปจากชีวิตแล้วแกแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย ยิ้มยิ้มยิ้มอ่อนเบาๆแกแบบทำยังไงดีให้ผู้ชายหายไปจากชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ย
N อะไรนะ NMD หรอ
ไม่ใช่นายกายอยู่ไหนเฮ้ยกี่โมงแล้วพี่บอสกี่โมงกี่โมงวะเฮ้ย
กี่โมงกี่โมงแล้ว
โบทส
นะนางเพิ่ง ไปถอยนาฬิกามาไม่มีใครถามเวลาเลยนางบอกว่าตอนนี้กี่โมงแล้วใครอยากรู้มั่งนู่นนี่นั่นกูเหนื่อยมาก
เบียร์บอรี่มาเรื่องอะไร
เปียบอลลี่ก็คือแบบ
นั่งมาทิ
เอ้ยประมูลพระเว้ยประมูลพระเครื่องเว้ย
เบียร์ไม่ทำ
150โอเค200ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับเปิด
เปิดเท่าไหร่เปิดที่เท่าไหร่ครับ เป้งปึ๊บส่งมาครับเบเบอรี่ไง สมศิริเอามาซะ กลางอลันอะไรนะ
ไม่กลางอ่ะ
ข้าวเริ่มขำเริ่มขำแล้วเริ่มแบบ
เริ่มไม่เริ่มอื่นละ อันนี้เยอะไปไหม
เขาสั่งมารับเพิ่มน้ำมาอีกไหมล่ะ
พอแล้วอิ่มแล้ว
พี่น้ำอิ่มแล้ว พี่น้ำอิ่มแล้วพี่น้ำอิ่มแล้วก็เลยผอม
เอามาละเพิ่มหนึ่ง มาละ
โหจะเป็นลมเนี่ยวันนี้กินข้าวช้ามากเลยอ่ะ
วันนี้
กี่โมง
หลงทาง
เออ3 โมงแล้วอะเนาะ แต่เช้ายาเยอะไม่ได้กิน2:30จะ3
เดี๋ยวตอน
โมงแล้วอะ
ดีกูกินหัวไปก่อน3 ถุงท้วน
ระวังนะร้อน
พรุ่งนี้จะไปแล้วนะเขาคิดจะกูดขอบคุณคนที่มาบอกเรื่องเบอร์โทรพี่จอง รถด้วยมาได้เรียบร้อยแล้วดีมากเลยขอบคุณมากค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย เฮ้ยนี่ร้อนอ่ะอันนี้ร้อนตะกี้ไม่ร้อนเลย
<laughs>
ทะเลกันของ อะไรกัน
อย่าอื่นอย่าอื่นเราอ่ะ
อย่าอื่นพี่น้ำอิ่ม พี่น้ำอิ่ม
เพื่อนรักหัดเปลี่ยนโหมดด้วย
อร่อย พี่น้ำกินอยู่จานพี่น้ำกินครึ่งจานก็